แล้วก็เปปเปอร์มินต์นะคะ อันนี้ดีมากนะคะลูกค้าจ๋าใช้แล้ว
อืมเฮ้ยไอ้บูว่าจะไปเล่นน้ำตรงนั้นหน่อยอ่ะ
มิ้นท์ที่ถูกที่ราบสูง
โอเคไปเลยไป
นะคะสอสี่เจ็ดค่ะร้อยยี่สิบห้าค่ะให้ลูกค้าสี่สิบเก้าบาทถ้วนจ้า
โอเค
ยาสีฟันบีสองของแท้ค่ะหลอดใหญ่
ปลาละ
เน้นเรื่องคราบพลักแล้วก็หินปูนเป็นหลักแล้วก็กลิ่นปากนะคะของธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ สอเสือออ่างสี่สิบเจ็ดค่ะสี่สิบเก้าบาท ย้อนดูได้
จื๊บ เอาสักเจ็บมือเลย เล็บ
ไปต่อ
มาถึงแล้ว ทีนี้ก็ เราไปเล่นน้ำเย้ สนุกจังเลย เย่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 
แท้ สี่พันห้าร้อย ให้ลูกค้าห้าร้อยห้าสิบแล้วก็สี่พัน มีแค่สี่ตัว
อุ้ยอนาคตเอ้ยไททันอบอ ฉันจะไม่ตายตาย เอออร่อยอร่อยจังเลยอร่อยอร่อย
ให้ลูกค้าห้าห้าศูนย์ทอทหารปปลาสองสามอะไรจ้ะ
สองพันปีต่อมา
นะคะทปเป็นของ
มันไปเล่นนานจังวะ
สามห้าสิบเอาห้าห้าศูนย์
โอ้ยมันไปเล่นโคตรนานเลย
เห็นหน้าจอไหม
เฮ้ยเลย เฮ้ยบูฮะ
ทปสองเก้า
แล้วไอ้เกมไปไหนอะ
แค่ห้าร้อย
เออมาไปเล่นน้ำตั้งสองพันปีต่อมายังไม่กลับมาเลย
ต่อนะคะทปหนึ่งห้า
โอ้ฉันว่าจะไปดูมันสักหน่อยนะ
ค่ะทปหนึ่งห้าหน้าบัตรดำ
จึ๊บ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 
ห้าร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ
ไปดูมันดีกว่า
แนวสไตล์แบบว่าดรีมหน่อยๆพี่ขาเป็นหน้ากาแล็กซี่
โอเคเมื่อกี้กูสะดุดล้มนะ
ข้างในก็เป็นงาน glitter นะ
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 
ของปารีสโปโลขับค่ะสี่
อืม นี่มันอะไรวะ อ๋อ
ปปลาหนึ่งห้าไปต่อ
เฮ้ย กรีน
ของผู้หญิงโปโลมีหกสาม
ไอ้กรีน
แตะหน้าจอแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ
ไอ้กรีน กูจะแดกมึงงับ ฉันแล้วกูจะแดก อ่ากลับดีกว่า เออ เอ็มกูไปกันวะดูหน่อยดีกว่า ฮะ ไอ้กรีนไอ้ม่วง
มอยนะคะฟิล์มอยนะคะลูกค้าไหวที่เขาให้ซีช็อกมา
มันมีไอ้บูมาช่วยกันหน่อยดิ อ่ากูมาแล้ว ไหนวะ เอ็มมาเร็วแต่ให้กูช่วยอะไร คือว่ากูหิวอะ หิวแล้วทำอะไรอ่ะ ฉันแล้วกูจะแดกมึง งำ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  เด็กอะไร เออดีจังเลยฮะ ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย
Nope, it's not sorcery. It's Videoleap. Let's get into it. I first shot myself.
มันไม่มีอาหารกินแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ย ไปบกไปขึ้นบกดีกว่า ขึ้นบกดีกว่าเยอะเลย มีอาหารให้กินตลอดเลย เป็นงูลอยฟ้าไปก่อนนะกัน อิฟ งูลอยฟ้าไปก่อน เอ๊ะ เป็นเรื่องความเจ็บปวดของวัวนะ จิ๊บ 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 โอ้โห กูเจ็บมากเลย โอ้โห อืมหมาเนี่ย ฮะยันหางตัวอะไร ฆ่ากูเลย อันนี้มันดีจริงๆฉันว่าจะเอาไปทดลองสักหน่อยเนี่ยอันเนี้ยมันช่างดีจริงๆ มึงตายซะ ใช่แล้ว อืม กูอยากลองชิมรสชาติหน่อยไอ้นี่มันทอดอะไรเนี่ย กูไม่ทนกูแดกกูแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม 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 กูแดกไม่ได้กูไปโลก กูไปอีกโลกหนึ่งดีกว่าวิ่ เดี๋ยว ฟี่ ว้าว กูมาแล้วจ้า โลกนี้มันมีบ้านด้วยฮะ กูไม่สนแล้วกูเลี้ยวไปหาแดก กูหาจะกินนะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ เอ้ยมีทหาร ทุกคนมันมีตัวอะไรเข้ามาไม่ได้ เราต้องกินข้าวมันก่อน อะไรชิบหาย ฉันได้เวลาจัดการมัน ย่า ใช่แล้วกูจะกินมึง งำ